ที่บ้านเวียคดี อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี วันนี้เต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ เด็กนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนสหธนาคารกรุงเทพกำลังลงแขกดำนา ภาพวิถีแบบบ้านๆที่นับวันจะหาชมได้ยาก
ครูผู้ปกครองและคุณตาคุณยาย ร่วมเป็นครูสอนทำนาตั้งแต่การถอนต้นกล้าการลำเลียงและการปักดำแม้เสื้อผ้าจะเปื้อนโคลนแต่หัวใจของทุกคนกลับเต็มไปด้วยความสุข โรงเรียนใช้พื้นที่ว่างเปล่าหลังโรงเรียนกว่า เจ็ด ไร่ ปลูกข้าวพันธุ์กขเจ็ดสิบเก้าสายพันธุ์ดีให้ผลผลิตสูง เพื่อนำมาทำอาหารกลางวันเลี้ยงนักเรียนกว่า สามร้อย คน และเด็กบ้านไกลอีก หกสิบห้า คนที่อาศัยอยู่กับครู กิจกรรมนี้จัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่ เจ็ด ด้วยความร่วมมือจากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวสุพรรณบุรี และชุมชนในพื้นที่มุ่งลดค่าใช้จ่ายโรงเรียน สร้างการเรียนรู้ให้เด็กๆรู้จักการทำนาและเสริมความสามัคคีในหมู่บ้าน นอกจากการทำนา โรงเรียนยังปลูกพืชผักสวนครัวมะละกอฟักแตงและผักต่างๆ เพื่อใช้ประกอบอาหารกลางวันตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เพื่อให้ทุกมื้ออาหารเต็มไปด้วยคุณค่าและความรักจากชุมชน
ยายค่ะ
มาทำแล้วเป็นไงบ้าง
แม้จะเป็นเพียงกิจกรรมเล็กๆในพื้นที่ห่างไกล
สนุกค่ะ
แต่เต็มไปด้วยพลังใจและความหมายที่ยิ่งใหญ่สำหรับอนาคตของเด็กๆ ที่นี่ บ้านเวียคดี อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี
ให้เลือกระหว่างนั่งเรียนในห้องเรียนกับ มาดำนา กับเพื่อนๆหนูชอบอะไร
ชอบดำนาค่ะ
ชอบดำนาเพราะสนุกใช่ไหมครับ
ค่ะ
กิจกรรมการปลูกข้าวทางโรงเรียนได้ทำมาก็ประมาณเจ็ดปีแล้วครับเจ็ดปีแล้วครับโดยการใช้พันธุ์ข้าว ที่ได้รับการสนับสนุนจากกรมการข้าวที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเป็นข้าวกขเจ็ดเก้า ข้าวกขเจ็ดเก้าก็ได้กระจายพันธุ์สู่ชุมชนด้วยนะครับชาวบ้านเห็นว่ามีผลผลิตที่ดีขึ้นก็ชุมชนก็นำไป นำไปเพาะปลูกแล้วก็ต่อๆกันไปเรื่อยๆรู้สึกว่าจะทั้งหมู่บ้านแล้วละครับที่จะใช้พันธุ์กขเจ็ดเก้าตรงนี้ครับผลผลิตค่อนข้างสูงครับ ตรงนี้ที่ผู้ปกครองมานี่คือขอความร่วมมือของผู้ปกครองเด็กแล้วก็ ชนต่างๆในชุมชนนะครับว่าโรงเรียนมีกิจกรรมปลูกข้าวชุมชนก็ให้ความร่วมมือนะครับทุกปีทุกปีนะครับ ชุมชนเขาจะ มีความผูกพันกับโรงเรียนโรงเรียนมีกิจกรรมอะไรชุมชนจะให้ความร่วมมือตลอด ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมปลูกข้าวหรือพัฒนาโรงเรียนนะครับชุมชนก็จะมาดูแลให้มาโดยมาช่วยกันมาสั่งสอนลูกหลานกิจกรรมปลูกข้าวเนี่ยก็ในเชิงบูรณาการอยากให้ผู้ปกครองสอนลูกสอนหลานเขาไปด้วยว่าวิธีการทำทำยังไงครับ
ข้าวที่เราได้เราไป
ข้าวที่ ได้เราก็จะ นำไปสีให้เด็กนักเรียนได้รับประทานโครงการอาหารกลางวันรวมทั้งเด็ก เด็กบ้านไกลที่พักแรมที่โรงเรียนก็ได้ ทานข้าวตรงนี้ด้วยครับ